วันนี้นะคะเชงมาเจอทีเด็ดอยู่หนึ่งตัวค่ะ ที่กมลพรรณฟาร์มเชียงใหม่นะคะ ของแม่เลี้ยงทีน่าค่ะ มีชื่อว่าเจ้าช้างเผือก เป็นควายค่ะ เพศผู้ที่สมชื่อเลย ตัวอย่างกับช้าง แล้วก็เป็นสีเผือกเผือกจริง ๆ แล้วมันพิเศษยังไง ไอ้ช้างเผือกมันเกิดจากแม่จับค่ะ เป็นแม่จับที่ดำมาเลยนะคะ แต่มันไม่มีอะไรที่ติดแม่มาเลยสักอย่างเดียว ท้ายกลมหลังตรงกกหางขาแข้งขาใหญ่ แล้วก็ตอนนี้หกเดือนตัวเท่าแม่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเป็นช้างเผือกสมชื่อไหม แล้วก็ไปดูกันว่าแม่เลี้ยงเลี้ยงยังไงทำไมถึงได้ขนาดนี้ ไปดูกันค่ะ ตัว
ช้างเผือกค่ะ
ผู้หกเดือน โอ้ย
มาแม่เร็ว แม่ <laughs> บอกใกล้อยู่ใกล้ จะเท่าแม่แล้วมั้ง
ค่ะ จะเท่าแม่แล้วค่ะ หลังตรงด้วย
ไอ้เฟรมมันต้องมาใกล้กันก็ได้เออ เออยืนแถวนั้นนะ
หลัง
ไม่เอาลูกไม่เอา
ทีเด็ดว่ะ เพิ่งเห็นชัดๆ
เห็นตัวเป็นๆเป็นไงคะ
ดูหางดิเทปคือขาเผือกแท้เลยค่ะ
อ่าตัวนี้เจ้าช้างเผือกนะคะตอนนี้อายุหกเดือนค่ะหกเดือนเมื่อวันที่ยี่สิบแปดที่ผ่านมานะคะเป็นลูกชายของแก้วฟ้าแล้วแม่นี่เป็นจับนะคะจากบ้านลุงพูนสระบุรีค่ะ
โอ้
อันนี้เป็นเผือกแท้ไม่มีไม่มีลายไม่มีจุดไม่มีก่ำไม่มีอะไรเลยค่ะเขาก็ออกไทยค่ะเดี๋ยวลองไปอยู่ใกล้ๆก่อนนะคะก็ออกมาก็กลัวให้เฟรมอยู่นะกลัวชนอยู่เหมือนกันมาลูกมามาลูกมา
ลูกแก้วฟ้า
ขาลูกแก้วฟ้าค่ะ
มีคนเอาแก้วฟ้าไปใส่ในแม่เผือกได้ลูกดำนะคะ
ใช่
แต่นี่
แต่นี่แก้วฟ้ามาใส่แม่จับ
แก้วฟ้าใส่แม่ดำได้ลูก
ลูกเผือกค่ะ
เผือก ใช่จะเท่าแม่แล้ว แล้วแบบ
คลอดมาที่ยี่สิบแปดค่ะไม่มีส่วนไหนที่เป็นเป็นจับนะคะสะโพกคือค่อนข้างจะไทยค่ะแต่ก็จะมี <laughs> ไม่เอานะลูกไม่เอานะ <laughs> ไม่เอาลูก <laughs> ไข่สวยค่ะ
ไข่สวยค่ะ
สะโพกเก็บกระดูกอะไรเยี่ยม
ใช่ คอคือ
ค่ะย่นไปหมดทั้งตัว
โอ้
ตัวนี้ค่ะที่บอกว่ากินนมแม่ที่เป็นควายนมคือแม่จับเนี่ยจนหมด
อ่ากินจนนมแม่แห้งใช่ไหม
ใช่ค่ะกินทีละเป็นชั่วโมงกินทั้งสี่เต้า ไล่กินทีละเต้าบน แล้วแม่ก็ยอมให้กินจนหมด ไอ้เผือกมาช้างเผือกมานี่มา มา ห้ามชนแม่นะ
เขาเกิดก็ไม่มีแม่มาเลย
ค่ะ
โอ้
ไม่เอานะลูก <laughs> ดูคางย่นย้อย เว้ยสวยมาก
ใช่แม่
<laughs>
มี
คุยกับพี่ปอมว่าแปดแปดเดือนคงจะได้จับแล้วมั้ง
มีใครมา เหล่ไว้ยังคะ
มีค่ะ
เพราะว่า ไม่ธรรมดา
เขาบอกว่าใหญ่กว่าโก้เมืองเพชรตอนหกเดือนถ้าเทียบช่วงอายุเดียวกันเลย
โอ้โห โกเมืองเพชรนี่ขายน้ำเชื้อแบบ
ไม่เอานะลูก ดีใจ
ไม่ค่อยได้ออกมา
ออกอยู่ค่ะแต่ว่าเขาเขาจะตื่นเต้นอย่างเงี้ยค่ะ
ออกค่ะ ตื่นเต้น
ดูแม่ค่ะผอมไปเลย
ใช่โดนโป๊กนม ตายแล้วช้างเผือก สูงเท่าแม่แล้วน่ะ
ค่ะ ตอนนี้แม่ที่พยายามจนสุด อ่าสี่เดือนกว่าๆตอนนี้แม่ท้องแก้วฟ้า
ค่ะ
ค่ะติดแก้วฟ้าเราพยายามโคลนนิ่งให้ได้ตัวเมียแบบนี้
อืม
แล้วคงจะมีร้อยเจ็ดสิบ
โห แม่เลี้ยงจะปล่อยไหมคะ ไม่ใช่ หนูว่าแม่เลี้ยงตั้งใจเก็บ หรือขอดูก่อน
ตัวไหนฮะตัวผู้
เนี่ยช้างเผือก
ตัวผู้ฮะก็กะว่าจะเก็บ ก็ดูอนาคตก่อนว่าเป็นยังไง ก็มีคนมาจีบเยอะ
แม่ตัวนี้ก็ให้ลูกไม่ธรรมดา
แม่เข้าใจยินเด่นนะเออยินด้อยฮะ ให้ลูกไม่ธรรมดาเลย
ใช่ แม่ไม่มีอะไรที่โดดเด่นเลย แต่ให้ลูกไม่ธรรมดา
ค่ะ ไม่เอานะลูกไม่เอาไป ไม่เอาไม่เล่น ไม่เล่น เช็คมันมานี่มา
มันซนจริงๆ ตื่นเต้น โอ้โห นี่โตด้วยพลังน้ำนมนะเนี่ย
ดูหาง ใช่ค่ะกินดีกินหญ้ากินอาหารกินดีกิน กินทั้งวันกินเองกินอยู่นั่นน่ะ
ตุบตับมากเลยอะแม่เลี้ยง ตุ้ยนุ้ย ก้นก็กลม
ค่ะ
สวยหลังตรง
อันนี้ในเรื่องอาหารเม็ดก็ไม่ค่อยได้กินเยอะเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้แม่เขายังไม่ท้อง
ค่ะ
เราก็พยายามเลี่ยงเพราะว่าแม่เขามัดเยอะก็ไม่ค่อยได้เขาดิ้น
ค่ะ ค่ะ โอ้โห น้อง
ตัวนี้เป็น เป็นพรีเมียมของของของลูกผสม ที่เราไม่ไม่ปิดนะคะ เราไม่ปิดคือการจะพัฒนาเพื่อสร้างควายยักษ์เราอย่าลืม ลืมพันธุกรรมพ่อและแม่เราต้องเสนอความเป็นจริงแล้วคนที่เขา อยากจะทำไม่เอาลูก <laughs> ไม่เอาลูก <laughs> คนที่เขาอยากอยากจะทำอยากจะพัฒนาอยากจะเลี้ยงแบบนี้เขาต้องเขาต้องรับรู้ความจริงว่ามันเป็นยังไงฮะ แล้วไม่ใช่ว่าสมมุตินะฮะเขาเอาไปเอาไปทำเขาไม่ไม่ออกมาเหมือนเราเขาว่าเอ๊ะสักวันหนึ่งเขาก็มีมีแรงบันดาลใจสักวันหนึ่งเขาจะจะจะมีแบบนี้อย่างเงี้ย
โอ้ย
ดูความย้อยความยานและความโตอันนี้คือพลังน้ำนมจากแม่ที่เป็นสายต่างใช่ค่ะ
แม่ล้วนๆเลย มันน่ารักอะ
ไม่เอาลูก <laughs> ไม่เอามานี่ <laughs> ไม่เอา
ไปไปไป
มันดื้อนะเนี่ย ดูค่ะเทียบ
ใช่แม่เลี้ยงสูงร้อยหกสิบ
นิ่งเลย ดูดิดิ
ถ้าจับนี่นะจะนิ่ง
อ๋อชอบให้เล่นไข่
นิ่งดิ ทำไมเขาเล่นตัวกัน
อือหือ
เนี่ยค่ะจะจุดดำอยู่ตรงฝั่งนี้นิดนึง
อ่า ช้างเผือก
ควายหกเดือน
ค่ะ
อืม โอ้ย
ไม่เอามานี่ ดูหางดูกกหางค่ะ
ใช่กกหางใหญ่
ไม่ลึกไม่อันนี้เป็นกกอ่ามานี่
หิว
<laughs> หิวนม
หิวนมแล้ว
กำลังกินหญ้า
กินดีตั้งแต่สิบเจ็ดวันค่ะ เริ่มกินหญ้ากับแม่ตั้งแต่คลอดได้สิบเจ็ดวัน
โอ้ยกินเองไม่ต้องป้อน
ค่ะ
ใช่
แน่แน่
โอ้กินล้างผลาญมากเลยเนี่ยช้างเผือกกินจนนม
คือแย่งแย่งกับแม่อ่ะ
เออมาเนี่ยมาเนี่ย
มามานี่ไม่เอา
ไอ้ยะไอ้ยะ
มานี่มามา อืมเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาครับ นี่ดูไข่ใหญ่อะ
ไข่ใหญ่ค่ะ
มาเลย <laughs> เอาแล้ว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  ไม่เอามานี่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  มา มา
วิ่งเป็นหมาเลย
มา ไป ไป
นี่อีกหนึ่งตัวนะคะที่ อยากจะให้ทุกท่านได้เห็นค่ะ ตัวนี้นะคะพวงเงินเพิ่งได้รับรางวัลแกรนด์แชมป์รุ่นฟันน้ำนมค่ะเวทีระดับชาติที่สกลนครนะคะเป็น ควายของแม่เลี้ยงเช่นกันค่ะเดี๋ยวเราจะ พาไปให้ดูชัดๆด้านหน้านะคะว่า ทำไม เจ้าพวงเงินถึงได้แกรนด์แชมป์ค่ะ โอ้
อันนี้สู้ไปนิดนึง
สู้ไปนิดนึงนะคะ
เพราะว่าเราเราเราไม่ได้เลี้ยงประกวดจอด ยืนนิ่งเลย
เป็นยังไงบ้างคะแม่เลี้ยง
ค่ะตัวนี้น้องพวงเงินค่ะน้องพวงเงินเป็นสายต่าง ที่ตั้งใจ คือเป็นลูกพ่อซูเปอร์นะคะแม่ก้านยาวของ Big Eye Farm
ค่ะ
ตัวนี้เพิ่งได้แกรนด์แชมป์ ลูกผสม งาน สกลนะคะงานชาติปีหกหกค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดตัวนี้รุ่นฟันน้ำนม ใช่ไหมฮะในสนามประกวดกรรมการ ต้องมาดูฟันสองรอบว่านี่หรือควาย
ฟันน้ำนม
ฟันน้ำนม
มันเป็นยังไงคะ เขาไม่เขานี่มันไม่คิดว่ามันจะเป็นฟันน้ำนมรุ่นฟันน้ำนมเลยอ่ะ
ใช่เขาเขากลัวเราเราหลอกมั้งคะเขาบอกว่า ว่าฟันน้ำน้ำนมทำไมมันเต็ม มันใหญ่ ค่ะ
คือถ้าจะอธิบายแบบว่าถ้าเปรียบเทียบกับควายบ้านๆทั่วไปที่ชาวบ้านเลี้ยงควายไทยควายปลักอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คือแม่พันธุ์แล้ว
ใช่ค่ะ
ไซส์แม่พันธุ์ที่แบบ
ค่ะ
โอ้โหแม่พันธุ์ยักษ์อะ
ค่ะ
แต่ อยู่ในรุ่นฟันน้ำนมค่ะ
ค่ะ
โอ้โหใหญ่มากใหญ่จริง
ผิดตาจริงๆตอนประกวดเนี่ยอ่าก็ต้องบอกว่าควายประกวดเราก็ต้องให้กิน
ค่ะ
กินกิน อิ่มแล้วก็นอนแบบกินเต็มๆนอนฝึกการเดินนะคะช่วงเนี้ยจะเต็มไปหมดจะจะเต็มมาก
ค่ะ โอ้ย ดูแค่หลัง
ค่ะ ขาหลังลูก ขาหลัง
สมแล้วที่ได้รางวัล
อ่าเออโอเค
อือหือ
อ่ากรรมการบอกว่าเป็นควายลูกผสมที่เก็บกระดูก
ค่ะ
นะคะดีโคนหางใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะโคนหางดี
ค่ะ
ดูพวงหาง ค่ะและนมค่ะ รางนมไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวไม่มีอะไรค่ะ โอ้โหนี่แมงวันอ่าเย็นนิ่งลงนิ่งนี่
ขาควายตัวผู้บางตัวยังไม่ใหญ่เท่านี้เลย
ร้อยสี่สิบแปดค่ะ ร้อยสี่สิบแปดตอนนี้ยี่สิบ
ใช่แม่เลี้ยง
ยี่สิบเจ็ดเดือนค่ะ
แม่เลี้ยงวัดไม่ได้ไม่ได้โกง เราวัดด้วยนะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ นะฮะสี่สิบแปด
ใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ขนาดยืนขากว้างๆอยู่นะ
ค่ะ
ร้อยสี่สิบแปด
โอ้ อืม
แกได้ลำตัวยาว ลำตัวแกสวยแต่ถามว่า ระหว่างสองตัวนะฮะ
ค่ะ
กับช่อช่อเพชร
ค่ะ
พี่สาว ตัวนี้ลำตัวสวยกว่า
สวยกว่า
ยาวกว่าแต่เสียเขา
ค่ะ
เขาจะแพ้พี่สาวไปนิดนึง
ค่ะ โอ้โห โอ้โห
มีคนทาบทาบค่ะทาบทาบแต่ว่าเราก็ปิดกั้นเรากลัวเปิดเกิดเขา ช่วงนี้ อะไรที่ที่มันมันพิเศษอ่ะ
ค่ะ
ไม่กล้าเปิดเพราะว่ามีคนจริง
ใช่มีคนจี
มีคนจริงค่ะ ถ้าเกิดเปิดแล้วเราไม่ให้เกิดเขาสู้มาเราก็ มันหาไม่ได้อะค่ะหาค่อนข้างยากกรรมดีๆก็อย่างที่บอกก็คือพูดตรงๆออกออกได้ คือ เอ่อเราไปเห็นเหล่าควายยักษ์ควายใหญ่เราจินตนาการว่า ความคิดเห็นส่วนตัวว่า เหล่าควายยักษ์ควายใหญ่คงจะมีเลือด พวกนี้ผสมอยู่ที่ที่จินตนาคิดเองนะคะว่ามันอาจจะมีผสมอยู่แล้วเราไปเห็นช่อเพชร ตอนนั้นนะคะช่อเพชรเราก็เห็นว่าโอ้มันออกมาทำไม ลูกควายออกมาแค่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ทำไมมันใหญ่มันสูงข้อแข้งข้อขาใหญ่ แล้วเราก็อยากจะได้สายต่างที่เอามาสร้างควายยักษ์คือจินตนาการจากควายงาม แล้วเราไปเห็นพวงเงินเราก็จินตนาการว่านี่แหละคือ ต้นต้นเหล่าของควายยักษ์ที่เราเราจะมีเราก็เลยทาบกับนายกสมบัติตั้งแต่วันแรกเลย แต่ตอนนั้นนายกสมบัติไม่ยอมเปิดราคา ไม่ยอมเปิดราคาก็คุยคุยคุยจน นายกสมบัติมาเที่ยวค่ะมาเที่ยวเราก็เลยจีบต่อบอกว่าน้องพวงเงินสรุปแล้วมาที่นี่ค่ะพวงเงินเราตกลงซื้อกับนายกสมบัติ หนึ่งล้านสองแสนบาทตัวนี้ค่ะ
เป็นราคา
ราคาจริงๆ
สายต่างที่แบบไม่ธรรมดา
ใช่ค่ะ เราเรายอมเรายอมซื้อตรงหนึ่งล้านสองแสนบาทเลยตอนนั้นไปซื้อตอนนั้นหนึ่งขวบค่ะ
แม่เลี้ยงก็มั่นใจเหรอว่ามันจะมา
มั่นใจไหม เวลาเราซื้อแล้วเนี่ยอย่างที่บอกคือเราเชื่อในพันธุกรรม
ค่ะ
ที่มันอยู่ในตัวเขาอยู่แล้ว
ค่ะ
เราอย่างที่บอกเราอาจจะไม่ได้เห็นในในยุคตัวเขา เราอาจจะไปยุคไปเห็นในในรุ่นลูกเขาแต่ตัวเนี้ยเลี้ยงไปเลี้ยงไป
ค่ะ
มันเป็นไปตามที่นายกสมบัติบอกเลย บอกว่าพอมันใกล้สองขวบปุ๊บ ตัวมันจะหนา ผิวมันจะดำ
ค่ะ
มันจะกลายเป็นหนูเรียกมัน อีหมีดำ
ค่ะ
<laughs> ค่ะ แล้วความอ่างความลึกตรงเนี้ยค่ะ มันมันได้สัดได้ส่วนมันเหมาะมันเจาะมันไม่ได้ยาวเกินไปมันไม่ได้นี้เกินไปค่ะ
แม่เลี้ยงคะทำไมในคอกของแม่เลี้ยงเนี่ยค่ะแม่เลี้ยงถึงมีควายทุกประเภททุกสายพันธุ์อยู่ในฟาร์ม ทั้งๆที่คนอื่นเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเห็นด้วยกับการพัฒนาควายสายต่าง แม่เลี้ยงมีทั้ง
ไทย
ไทยต่างมีหมดเลยแล้วแม่เลี้ยงก็พัฒนาออกมาอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ คือเราต้องยอมรับว่าเราเป็นมือใหม่ ที่เราอยากรู้อยากเห็นอยากลองค่ะเราอยากทำอะไรตามจินตนาการของเราที่ที่ที่เราอยากทำผลลัพธ์ที่ลองและเลี้ยงมาทั้งควายไทยและสายต่าง สายต่างจะได้เปรียบตรงน้ำนมและกระดูกโครงสร้าง ถ้าเกิดว่าฟาร์มไหนที่สามารถจะเพาะหรือว่าบรีดลูกที่ออกมาแล้วมันเป็นควายไทยโดยมีแม่เป็นสายต่าง เขาจะชนะไปประมาณ ก้าวล่วงหน้าไปหนึ่งก้าว
ค่ะ
เพราะว่าลูกหนึ่งโตไวสอง กระดูกโครงสร้างจะดีจะใหญ่ถามว่าควายไทยเรามีไหมเรามีเราสามารถเห็นได้ทุกที่นั่นหมายถึงเราสามารถจะซื้อความสำเร็จจาก จากควายไทยที่เขาชนะหรือสวยๆได้ ดังนั้นคือหัวใจของการพัฒนาอย่างเราเนี่ยเราอยากจะนำเอาเอาแม่ควายโครงสร้างยักษ์โครงสร้างใหญ่มาแล้วมาพัฒนามาเติมในส่วนของควายที่เป็นควายไทยอัตลักษณ์ไทยแล้วเราจะได้ ควายยักษ์ควายใหญ่แล้วเป็นควายไทยนี่แหละหัวใจของ การพัฒนาอย่างแท้จริงที่เราเราหวังไว้ว่าในอนาคตเราจะมีควายเหล่าควายฝูงที่เป็นควายยักษ์ควายใหญ่และเป็นควายไทยที่สวยงามณที่แห่งนี้คือกมลพรรณฟาร์มค่ะ